สวัสดีครับ สบายสไตล์นายพุดครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งบักฮุ่งครับ มันเป็นรกหลาย ผมก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งครับ นี่ครับ ต้นน้อยๆ นึงนะครับนี่ ต้นต่ำๆ แต่ว่าหึงลูกรกแฮง มีอยู่สามสี่ต้นครับ สามต้นสี่ต้น แต่ว่าหึงเป็นรกขนาด อันนี้ต้นหนึ่งครับ ต้นนี้บ่รกปานใด แต่ว่ากะดายอยู่ ต้นน้อยๆ เตี้ยๆ สามต้นสี่ต้น มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ยาวๆ ครับ นี่ครับ กินนำบ่ทันเลยครับ มันดายดาย นี่ต้น อีกต้นนี่ ต้นหนึ่งนี่ อันนี้เต็มต้นเลยครับ ใกล้สิสุกแล้ว หน่วยนี่เหลืองนะครับนี่ มันดายดาย ต้นน้อยๆ เตี้ยๆ แต่ว่าลูกรกขนาด กินนำบ่ทันเลย เห็นมันเป็นรกก็เลยอยากให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับ อากาศกำลังดีครับช่วงนี้ ก็สิมีแค่นี้ล่ะครับ คลิปนี้ ถ่ายบักฮุ่งให้เบิ่งซื่อๆ ครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ